ข้อนี้จริงๆไม่ยากนะครับโจทย์ยาวแต่จริงๆไม่ยากน้องๆค่อยๆค่อยๆอ่านค่อยๆอ่านทีละนิดนะข้อ9เขาบอกว่า ใจเย็นๆนะค่อยๆอ่านนะครับข้อ9บอกว่า ต้นถั่วต้นหนึ่งเอามาผสมพันธุ์กับถั่วดอกขาว ดอกขาว ต้นเตี้ยพันธุ์แท้ ดอกขาวต้นเตี้ยพันธุ์แท้ก็แสดงว่ามันเป็นลักษณะด้อยแบบด้อยด้อยอ่ะด้อยพันธุ์แท้อ่ะใช่ป่ะดอกขาวด้วยแล้วก็ต้นเตี้ยด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเขียนยีนนะตรงนี้เขาใช้สัญลักษณ์เป็น A กับ B ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ดอกขาวต้นเตี้ยพันธุ์แท้เนี่ยขีดเส้นใต้ก่อน ดอกขาวต้นเตี้ยพันธุ์แท้นะครับมันก็ต้องเป็นยีน A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กเข้าใจป่ะ โอเค นะ เพราะฉะนั้นต้นถั่ว ต้นหนึ่ง ต้นนี้คือไม่รู้นะโอเค ต้นถั่วต้นหนึ่งนะ เอามาผสมกับ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กนะ ปรากฏว่าลูกที่ได้ทุกต้นเป็นต้นถั่ว ดอกม่วงต้นเตี้ย มา ลูกที่ได้ทุกต้นนะครับ มีแบบเดียวนะกี่ต้นก็ไม่รู้สมมติมี100ต้นก็ได้แต่ว่ามีแบบเดียวก็คือดอกม่วงต้นเตี้ย ดอกม่วง น้องๆว่าดอกม่วงต้นเตี้ยเนี่ยมี จีโนไทป์เป็นไง พี่บอกให้เลยก็ได้ A เล็ก A เล็กสีขาวเพราะฉะนั้นดอกม่วงเนี่ยต้องเป็น A ใหญ่ต้องเป็น A ใหญ่นะใช่ป่ะ เพราะตรงเนี้ย A เล็ก A เล็กเนี่ยมันดอกขาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ดอกม่วงต้องมี A ใหญ่ A ใหญ่อะไรต้องมี A ใหญ่แล้วติด A เล็กอันหนึ่งเพราะว่าดูแม่มันดิแม่มันมี A เล็ก2อันคือลูกอ่ะมันต้องได้ยินมาจากพ่ออันหนึงจากแม่อันหนึงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นยังไงตัวเนี้ยต้องติด A เล็กมาอันหนึง แต่เนื่องจากมันดอกม่วงแสดงว่ามันต้องมี A ใหญ่มาด้วยแสดงว่าอันนี้คือ A ใหญ่ A เล็ก ต้นเตี้ยใช่ไหมต้นเตี้ยนี่ไงไอ้ตัวเนี้ย B เล็ก B เล็กคือเตี้ยแสดงว่านี่คือ B เล็ก B เล็กเข้าใจปะเนี่ย น้องตัวนี้เข้าใจไหม พอถึงตรงนี้เข้าใจนะ ต้นเนี้ยอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ผสมกับดอกขาวต้นเตี้ยพันแท้นี่ไงดอกขาวต้นเตี้ยพันแท้ที่โจทย์บอกก็คืออันนี้ใช่ไหมครับได้ลูกออกมาทุกต้นเลยเป็นดอกม่วงต้นเตี้ยดอกม่วงก็ต้องเป็นยีน A ใหญ่อันนึง A เล็กอันนึงส่วนต้นเตี้ยก็คือต้องเป็น B เล็ก B เล็ก นะ เพราะว่าโจทย์มันบอกอยู่แล้วว่าต้นเตี้ยต้นเตี้ยยังไงมันจะปรากฏลักษณะด้อยมาได้เนี่ยยีนมันต้องเป็นด้อยด้อย มันต้องด้อยด้อยนะครับ โอเคแล้วโจทย์บอกว่าอะไรอีก จากนั้น พอนำลูกของต้นนั้นไปผสมพันธุ์กับดอกขาวต้นสูง นี่เขาบอกว่าเอาไปผสมพันธุ์กับ ดอกขาว ต้นสูงดอกขาวก็ต้องเป็น A เล็ก A เล็กเนาะ ต้นสูงต้องมี B ใหญ่ ต้นสูงต้องมี B ใหญ่B ใหญ่ B ใหญ่ก็สูง B ใหญ่ B เล็กก็สูงตรงนี้ B ใหญ่อะไรไม่รู้B ใหญ่ขีดไว้ก่อน ดอกขาวต้อง A เล็ก A เล็กแน่นอนต้นสูงต้องมี B ใหญ่ B ใหญ่อะไรก็ไม่รู้ขีดไว้ก่อนอย่างนี้เข้าใจปะ นี่เรามาถึงตรงนี้แล้วนะ เอาไปผสมพันธุ์กับดอกขาวต้นสูงนี่ถึงนี้แล้วนะ ปรากฏว่า ฟึบนี่ปรากฏว่าได้ลูกออกมาเป็นดอกขาวต้นสูงได้ลูกมาเป็น ดอกขาว ต้นสูงดอกขาวก็ต้องเป็น A เล็ก A เล็ก ต้นสูงก็ต้องเป็น B ใหญ่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างนี้ เฮ้ยแต่ตรงนี้พี่รู้แล้ว ตรงขีดตรงเนี้ยพี่รู้แล้วพี่ไม่ต้องขีดแล้ว ตรงเนี้ยพี่รู้เลยว่าต้องมี B เล็กแน่นอน เพราะอะไรให้ถ่าย ตรงนี้ต้นสูงใช่ไหมแต่เรารู้ทันทีว่าตรงนี้ต้องเป็น B เล็กแน่นอนเพราะอะไร เพราะดูตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกของใครเป็นลูกของสองตัวนี้ใช่ไหมB ใหญ่ต้องมาจากตัวนี้ B เล็กต้องมาจากตัวนี้ครับเนี่ยไอตัวนี้มันมี B เล็ก2ตัวเพราะฉะนั้นยังไงมันต้องถ่าย B เล็กมาให้ลูกแน่นอนลูกมันต้องติด B เล็กแน่นอนเข้าใจป่ะเนี่ย เข้าใจป่ะเพราะว่าลูกอ่ะมันต้องเอายีนมาจากพ่อกับแม่ไงมาผสมกันนะเพราะฉะนั้นตัวพ่อมันเนี่ยตัวนี้เป็น B เล็ก B เล็กแสดงว่าตรงนี้ต้องมี B เล็กติดอันหนึ่งแน่นอน นะครับ โอเค แล้วไงต่อ พอได้ต้นถั่วนั้นไปผสมอะไรเนี่ยม่วงต้นสูงได้ลูกออกมาเป็นดอกขาวต้นสูงมาถึงตรงนี้แล้วนะ ถามว่าต้นถั่วที่นำมานั้นมีจีโนไทป์เป็นแบบใดโอ้โหถามตรงนี้ครับ ถามตรงนี้จริงๆง่ายมากจริงๆไม่ต้องทำถึงตรงนี้แล้วแหละตรงนี้ไม่ต้องทำถึงตรงนี้ถามตรงนี้ง่ายเลยนะตัด choice เอาได้เลยน้องๆดูนะค่อยๆนะตัด choice แล้วนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขยายเข้าไปฟึบ ดูนี่ ตัวนี้ เขาถามตัวนี้เนาะ ไปผสมกับ A A เล็ก A เล็กนะนี่ได้ลูกออกมามี A ใหญ่ตัวหนึ่ง A เล็กตัวหนึ่งแสดงว่าตัวนี้ต้องมี A ใหญ่ ใช่ปะ ใช่ปะมี A ใหญ่ติดไว้ก่อน A ใหญ่อะไรไม่รู้นะ A ใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ต้องมี A ใหญ่แน่นอน A ใหญ่ A ใหญ่ก็ได้ A ใหญ่ A เล็กก็ได้นะ มาดูยีน B บ้าง ดูยีน B ตัวนี้ ลูกของมันทุกต้นเลยเป็น B เล็ก B เล็กแสดงว่า B เล็กตัวหนึ่งได้มาจากอันนี้ถูกไหม เอาอันไหนมาก็ได้อันหนึ่ง และ B เล็กอีกอันหนึ่งต้องมาจากอันนี้ ถูกไหมครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องมี B เล็กถามว่ามี B ใหญ่ได้ไหมไม่ได้ต้องเป็น B เล็ก B เล็กเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าลูกทุกต้นเลยทุกต้นมาเป็น B เล็ก B เล็กหมดเลยอ่ะแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น B เล็ก B เล็กแน่นอน ตรงนี้ต้องเป็น B เล็ก B เล็กแน่นอน นะครับ นะ โอเคเพราะนั้นได้แล้วตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อไหนเอ่ย ต้องเป็นข้อ4ใช่เพราะว่าถ้าเป็นตัวนี้เป็น A เล็ก ถ้าตัวนี้เป็น A เล็กนะครับมันจะได้บางต้น ดอกขาว ใช่ไหมใช่ไหม ถ้าตัวนี้เป็น A เล็กผสมกับ A เล็กตรงนี้บางต้นมันจะดอกขาวแต่อันเนี้ยมันบอกว่าเป็นม่วงเตี้ยทุกต้นเลยม่วงเตี้ยทุกต้นเลยแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็น A ใหญ่นะครับถูกต้อง